สวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้าเราก็มาเที่ยวที่มากินข้าว
สวัสดีครับ ที่ร้านไหน ลำดีตีขวแดง
ร้านดีที่จั่วแดง
เออตีขวแดง
นี่จะเป็นไส้อั่ว
มีอะไรมั่งคะ มีอะไรมั่งอ่ะมีอะไรนะ
ไส้อั่ว
นี่เหรอคะ นี่อย่างนี่อย่าง
กุ
กุ้งฝ้อย
ง กุ้งฝอยทอด
ฝอยทอดแล้วก็นี่ลาบไปยัง
ลาบดำปลาดุก
เออ ลาบหมูคั่วนะครับนี่
<laughs> ลาบหมูคั่ว
อ่าลาบหมูคั่ว แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาหมึก
นี่เป็น <laughs> เออใช่อันนี้ห้องไอเฮ็ดนึ่งน้ำพริกคาเออเฮ็ดนึ่งน้ำพริกคานะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นห้องพักพักเจียงดา ผักเชียงดาผัดไข่เนาะประเภทนะแล้วก็ก็จะมีเพ่ครับเพ่เป็นผ้าผ้ากุ้งฝอยเนาะมาลองจิ้มพอว่าร้านอ่าขวแดงเนาะลำดีที่ขวแดงว่าเปิ่นว่าเปิ่นแนะนำมาว่าอร่อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองจิ้มดูครับผมอ้าวมีอย่างพองในจิ้มเลยอ่ะจิ้มอย่างก่อนอันดับแรกจิ้มอย่างก่อน
มาลองชิมกันเลย ไส้อั่ว
ไส้อั่วแหมแล้วมักไส้อั่วเลย
วันนี้ยังไม่กินนี้นะ
อ่าโอเคอ่ะจิ้มก่อนจิ้มก่อน
เป่าให้หน่อย
มันฮ้อนกะ
ร้อน
อู้เมืองได้ก่อ
ได้นิดหน่อย
อู้เมืองได้กว่าบ่
ได้นิดหน่อย
อะไรนิดหน่อย
ได้แต่สวัสดีอุ้ยแล้วก็สวัสดีเจ้าแล้วก็ขอบคุณเจ้า
ฮะ จิ้มพอจิ้มพอ ลองจิ้มพอกับจิ้มไปตัวได้ก่อ
ได้
ได้เนาะเดี๋ยวจะลองจิ้มอันนี่กุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยผ่าผ่ากุ้งฝอยเนาะ
เดี๋ยวชิมนี้ให้ดูก่อนนะกรอบมากเลยค่ะอร่อยนะ
อืมกุ้งฝอยลำเลยแหละ
อันนี้ก็ลำ
ลำก่อลำหมูควาพอกับจิ้มไปตัวหนูลวกจิ้มไปตัว
มันเยี่ยม
ลำหมูควาสูตรเชียงใหม่เนาะอืมผักเชียงดานี่ก็ต้องกินครั้งแรกครับผมรู้จักตรงๆเนี่ยผมอยู่พะเยาเนาะผมรู้จักผักเชียงดาแม่มันยังให้กินกะจิ้มครั้งแรกนะครับอืมล้ำเนี่ยล้ำอ่ะต้องหามาลงที่ร้านกันนะครับผักเชียงดานี่นะพูดนี่เนี่ยเฮ็ดนึ่งโอ้เฮ็ดนึ่งนี่กับหม้อนี่เมนูนี่ก็บ่ได้มีในร้านครับเดี๋ยวจะลองมีลองดูนะครับเนาะเฮ็ดนึ่งน้ำพริกคา
ไส้อั่ว ลำไหม
ลำลำ เฮ็ดหนึ่งนะพี่ขาต้องมีแล้วครับเมนูร่างครัวเปื่อนควรเนาะ ตกหล่นเมนูนี้ไปนะครับ นี่ก็ไส้อั่วของเปิ้นเนาะ อืม ก็ได้อยู่เนาะ บ่แปลกใจครับร้านเปิดคนหลายเนาะ ช่วงนี้โควิดเปิดกำลังเปิดร้านกะคนก็บ่ค่อยมี เปิดว่าเดี๋ยว หลังจากนี้ไปลูกค้ามันจะเยอะครับคือลูกค้าแน่นขนาดเลย อาหารอร่อยครับยอมรับอร่อยอร่อยอร่อย โอเคนะคะนี่ท้า
โอเคค่ะ
งั้นเราไปกินกันต่อเนาะ แต่กะฝากฝากฝากอย่างบอกบอกจ้องก่อนว่าฝากจ้องอย่างก็ เป็นคนไปกินไปเองบอกบอกอย่าง ฝากจ้องตัวเอง นะเจ้า
มันเป็นช่างผ้า
อ้าว โอเค
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับจะได้กับฝากจ้องเปื่อนควรปากิ๋นปาแอ่วตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมอาหารก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย